โรงเรียนระหานวิทยา เป็นโรงเรียนประจำอำเภอขนาดใหญ่ ตั้งอยู่เลขที่ 109 หมู่ที่ 6 ตำบลระหาร อำเภอบึงสามัคคี จังหวัดกำแพงเพชร ได้รับการอนุมัติตามประกาศของกระทรวงศึกษาธิการ เริ่มก่อตั้งเมื่อวันที่ 24 ธันวาคม พุทธศักราช 2525 และเริ่มเปิดทำการสอนในวันที่ 16 พฤษภาคม พุทธศักราช 2526 โดยมีนายสังวร กรพิทักษ์เป็นครูใหญ่ และได้รับการสนับสนุนร่วมมือช่วยเหลือจากฝ่ายต่างๆ นำโดย นายสุวิทย์ รัตนากร เป็นผู้นำให้ความอนุเคราะห์ และเป็นผู้อุปการะคุณของโรงเรียนตลอดมา นับถึงปัจจุบันมีอายุ 39 ปี โรงเรียนระหานวิทยาดำเนินงานภายใต้วิสัยทัศน์ของโรงเรียนที่ว่า โรงเรียนระหานวิทยา จัดการศึกษาขั้นพื้นฐานสู่มาตรฐานสากล ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สนองพระบรมราโชบายด้านการศึกษาในหลวงรัชกาลที่ 10 จัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 มีจำนวนห้องเรียน 27 ห้องเรียน มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น 1,070 คน การจัดทำหลักสูตรระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น เน้นให้นักเรียนเรียนรู้ด้วยตนเอง ฝึกกระบวนการคิดวิเคราะห์ และสร้างสรรค์ผลงานอย่างหลากหลาย สำหรับหลักสูตรระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย แบ่งเป็น 3 แผนการเรียน ได้แก่ แผนการเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ 1 ห้องเรียน แผนการเรียนคณิตศาสตร์ภาษาอังกฤษ 2 ห้องเรียน และแผนการเรียนภาษาจีนภาษาอังกฤษ 1 ห้องเรียน คณะผู้บริหาร ประกอบด้วย นางสาวดอกอ้อ วิลันดร รองผู้อำนวยการรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนระหานวิทยา นายกฤษณะ แก้วโสภณ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารทั่วไป นางอุไรวรรณ อุดมสุข ผู้ช่วยผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงบประมาณ นางวันวิสา พวงสุมาลี ผู้ช่วยผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคล และนายคมสิน ขันลุย ผู้ช่วยผู้อำนวยการกลุ่มบริหารกิจการนักเรียน มีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น 57 คน แบ่งเป็นข้าราชการครูจำนวน 49 คน พนักงานราชการจำนวน 1 คน และครูอัตราจ้างจำนวน 7 คน 1. การบริหารจัดการระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัยของโรงเรียนที่สะท้อนการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง 3 ปี นโยบายการดำเนินงาน ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัยในโรงเรียน มีนโยบายการดำเนินงานโดยใช้เทคนิค SWOT Analysis เพื่อกำหนดทิศทางคุณภาพการศึกษาและคุณภาพผู้เรียน เน้นให้นักเรียนพัฒนาความสามารถของตนเอง สร้างอาชีพ และความเป็นเลิศทางวิชาการ โดยใช้ระหารโมเดล เป็นกลไกในการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา ให้พัฒนาก้าวไกล สู่ความเป็นมาตรฐานสากล และมีการบริหารจัดการคุณภาพนักเรียน ด้วย Care U Model เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ให้ประสบผลสำเร็จตามเป้าหมาย เน้นการบริหารแบบมีส่วนร่วม มีการดำเนินโครงการและกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน การเสริมสร้างทักษะชีวิต และการคุ้มครองนักเรียนอย่างปลอดภัย ไว้ในแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ รูปแบบการบริหารระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนของโรงเรียนระหารวิทยา มีการดำเนินงาน 5 ขั้นตอน ตามระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยกำหนดให้มีครูที่ปรึกษาช่วยดูแลนักเรียนห้องเรียนละ 2 คน ให้ความรักความเอาใจใส่ มีการติดตามพฤติกรรมนักเรียนอย่างใกล้ชิด โดยใช้นวัตกรรม คอตโมเดล เน้นประสานพลังร่วมมือ 5 ภารกิจหลัก 5 กระบวนการ และ 5 เครือข่าย C มาจาก Cooperation หมายถึง พลังความร่วมมือ O มาจาก Organize หมายถึง ยึดถือกระบวนการ และ T มาจาก Teamwork หมายถึง การประสานภาคี 5 ภารกิจหลัก ได้แก่ กลุ่มบริหารวิชาการ กลุ่มบริหารกิจการนักเรียน กลุ่มบริหารงบประมาณ กลุ่มบริหารงานบุคคล และกลุ่มบริหารทั่วไป รวมพลังประสานความร่วมมือดำเนินกิจกรรมหลักๆ ที่ช่วยส่งเสริมพัฒนานักเรียนให้ครบรูปแบบ อีกทั้งดำเนินการดูแลช่วยเหลือนักเรียนตาม 5 กระบวนการ ตั้งแต่การรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล การคัดกรองนักเรียน การป้องกันและแก้ไขปัญหาที่จะเกิดขึ้น การส่งเสริมพัฒนานักเรียนโดยผ่านกิจกรรมย่อย และการมีส่วนร่วมของ 5 เครือข่าย ที่ส่งเสริมสนับสนุนนักเรียนให้มีทักษะชีวิต และมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ข้อมูลสารสนเทศระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัยในโรงเรียน โรงเรียนระหารวิทยา มีกระบวนการวิเคราะห์สภาพปัญหาบริบทของการดำเนินงานด้านต่างๆ ตามสภาพจริง จากการวิเคราะห์สภาพปัญหาพบว่า นักเรียนมาโรงเรียนสาย และไม่ค่อยเข้าเรียน ทำให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในบางวิชาไม่เป็นไปตามค่าเป้าหมาย จึงมีแนวทางการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ผ่านการประชุมชี้แจงและระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อป้องกันความปลอดภัยจากการติดศูนย์รมสของนักเรียน ส่งผลให้ได้รับรางวัลผู้อำนวยการคุณภาพ และคุณครูคุณภาพในปีการศึกษา 2564 โรงเรียนระหานวิทยา มีการจัดเก็บข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคล โดยครูที่ปรึกษาเป็นผู้จัดเก็บข้อมูลส่วนตัว ผ่านการเยี่ยมบ้านนักเรียน การสัมภาษณ์ การสังเกต ระเบียนสะสม แบบคัดกรองพฤติกรรมนักเรียน SDQ และแบบประเมิน EQ โดยสรุปรายงานผลการดำเนินการของแต่ละระดับชั้น เพื่อนำผลการคัดกรองมาแก้ไขป้องกัน ส่งเสริมพัฒนาต่อไป มีการจัดเก็บข้อมูลนักเรียนที่กระทำความผิด ผ่านระบบ Electronic Behavior Control เช่น ไม่สวมหมวกนิรภัย ไม่เข้าเรียน โดดเรียน ไม่ร่วมกิจกรรม ทะเลาะวิวาท สูบบุหรี่ เป็นต้น และเมื่อใกล้สิ้นปีการศึกษา จะนำข้อมูลมาสรุปเป็นสารสนเทศ เพื่อจัดกิจกรรมที่เหมาะสมกับนักเรียนกลุ่มเป้าหมาย มีการสรุปข้อมูลพร้อมทั้งรายงานผลการพัฒนา ป้องกันแก้ไข และส่งต่อ ตามระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน พร้อมทั้งวางแผนการขับเคลื่อนระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน การเสริมสร้างทักษะชีวิต และการคุ้มครองนักเรียนในสถานศึกษาในปีการศึกษาต่อไป ข้อมูลสารสนเทศเกี่ยวกับความปลอดภัยในโรงเรียน เช่น ข้อมูลอุบัติเหตุ ความเสี่ยง โรงเรียนระหานวิทยา มีโครงการหรือกิจกรรมที่ดูแล ส่งเสริม และพัฒนาให้นักเรียนรู้เท่าทันอันตราย หรือความไม่ปลอดภัยจากบุคคล สถานการณ์ สื่ออุบัติภัย ให้กับนักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา โดยมีโครงการสถานศึกษาปลอดภัย เช่น กิจกรรมส่งเสริมความรู้การใช้รถใช้ถนนอย่างถูกต้อง กิจกรรมซ้อมดับเพลิงและอพยพหนีไฟในโรงเรียน มีการติดตั้งถังดับเพลิงตามอาคารเรียนอย่างเพียงพอ กิจกรรมให้ความรู้เกี่ยวกับการรักษาสุขภาพ รวมทั้งการป้องกันตนเองในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 จากแนวปฏิบัติตามแผนเผชิญเหตุโรงเรียนระหานวิทยา การสร้างความตระหนักให้นักเรียนเห็นถึงความสำคัญของการฉีดวัคซีนป้องกันไวรัสโคโรนา 2019 คิดเป็นร้อยละ 95.77 มีการอบรมเกี่ยวกับการปฐมพยาบาลเบื้องต้นแก่บุคลากรในสถานศึกษา และโรงเรียนระหานวิทยา มีการดำเนินการเพื่อการรักษาความสะอาด และความเป็นระเบียบเรียบร้อยในสถานศึกษา ผ่านการเข้าร่วมโครงการโรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School มีการกำหนดนโยบายการสนับสนุนและแผนการดำเนินงานที่ชัดเจน เพื่อนำไปสู่การปฏิบัติจริงในสถานศึกษา มีการแจ้งข่าวสารจากสถานีตำรวจ กำนันผู้ใหญ่บ้าน คณะกรรมการสถานศึกษา ชมรมผู้ปกครองนักเรียน และกลุ่มไลน์ เพื่อช่วยกันแจ้งให้นักเรียนได้รับทราบ และสามารถป้องกันความเสี่ยงต่อการเกิดความไม่ปลอดภัยได้อย่างทันท่วงที 2. การดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในโรงเรียนอย่างมีประสิทธิภาพ วิธีการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนในโรงเรียนครบทั้ง 5 ขั้นตอน โดยดำเนินงานสอดคล้องอย่างเป็นระบบครบวงจร ดังนี้ การรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล โรงเรียนระหานวิทยาได้จัดทำฐานข้อมูลและเอกสารต่างๆ ผ่านระเบียนสะสม การประเมินด้วยระบบโปรแกรม SDQ สำเร็จรูป แบบประเมินความฉลาดทางอารมณ์ EQ และมีการจัดเก็บรวบรวมข้อมูลอย่างเป็นระบบ เพื่อนำไปประกอบกับข้อมูลด้านอื่นๆ เช่น การใช้แอปพลิเคชันตรวจสอบการเข้าแถวในตอนเช้าของนักเรียนทุกวัน การบันทึกการเข้าเรียนของนักเรียน การออกเยี่ยมบ้าน เพื่อให้ครูได้เห็นสภาพแท้จริงและสภาพความเป็นอยู่ทางครอบครัวของนักเรียน มีการสัมภาษณ์นักเรียน เพื่อให้ได้มาซึ่งข้อมูลที่ถูกต้องและชัดเจน การคัดกรองนักเรียน จากข้อมูลการประเมินตนเอง SDQ ของนักเรียน แบบคัดกรองนักเรียนเป็นรายบุคคล ซึ่งถือว่าครอบคลุมหลายด้าน เช่น ด้านการเรียน ด้านสุขภาพ ด้านเศรษฐกิจ ด้านการคุ้มครองนักเรียน และด้านสารเสพติดต่างๆ ซึ่งผลจากการคัดกรองทำให้ทราบสาเหตุของนักเรียนกลุ่มพิเศษ กลุ่มปกติ กลุ่มเสี่ยง และกลุ่มที่มีปัญหา โดยครูที่ปรึกษาจะเป็นผู้แก้ไขพฤติกรรมในเบื้องต้น แต่หากนักเรียนยังไม่ปรับปรุงตนเอง ครูที่ปรึกษาจะส่งต่อไปยังหัวหน้าระดับชั้น ครูแนะแนว ตลอดจนคณะผู้บริหาร ให้ร่วมกันแก้ปัญหานักเรียน ซึ่งจะมีการติดต่อสื่อสารกับผู้ปกครองนักเรียนตลอดเวลา เพื่อช่วยกันดูแลความประพฤติของนักเรียนให้อยู่ในกฎระเบียบของโรงเรียน การป้องกันและแก้ไขปัญหา มีการจัดกิจกรรมเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหานักเรียนกลุ่มเสี่ยง และกลุ่มมีปัญหา ได้แก่ การออกเยี่ยมบ้านนักเรียน เรียนซ้ำในกรณีที่นักเรียนใกล้มีปัญหา จากการคัดกรองนักเรียนพบว่านักเรียนส่วนใหญ่มักมีความเสี่ยงหรือมีปัญหา เรียงลำดับจากมากไปน้อย ดังนี้ ด้านการเรียน พบว่านักเรียนมีความบกพร่องทางการเรียนรู้ ด้านสติปัญญา เรียนรู้ได้ช้า มักแสดงออกมาในรูปของปัญหาการอ่าน การเขียน และการสะกดคำ ทำให้ผลการทดสอบต่ำกว่าที่ควรเป็น เมื่อเทียบกับระดับเชาวน์ปัญญา มีการสอนซ่อมเสริมในคาบลดเวลาเรียน พร้อมด้วยการประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในการดูแลนักเรียน และเมื่อเปรียบเทียบสถิติ 3 ปีย้อนหลัง ผลปรากฏว่ามีนักเรียนที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ลดน้อยลง ส่วนนักเรียนที่ติดศูนย์รมศ กลุ่มบริหารวิชาการมีแนวปฏิบัติในการแก้ไขปัญหาไว้อย่างชัดเจนและเป็นระบบ ผ่าน Care U Model ด้านเศรษฐกิจ โรงเรียนระหานวิทยาได้จัดกิจกรรมส่งเสริมการออม ออมรัก ออมเงิน เพื่อให้นักเรียนรู้จักคุณค่าของการใช้เงิน มีการระดมทุนการศึกษา และจัดสรรให้แก่นักเรียนยากจน ด้านสุขภาพ งานอนามัยโรงเรียนระหานวิทยา ร่วมกับโรงพยาบาลบึงสามัคคี จัดให้มีกิจกรรมตรวจสุขภาพประจำปีของนักเรียน การอบรมโครงการส่งเสริมสุขภาพนักเรียน กิจกรรมการให้คำปรึกษาจากเจ้าหน้าที่วิชาชีพโรงพยาบาลบึงสามัคคี เกี่ยวกับพฤติกรรมของวัยรุ่นเป็นรายบุคคล การสร้างความเข้าใจ การปฐมพยาบาลเบื้องต้น การป้องกันและการดูแลรักษาสุขภาพให้แข็งแรง และส่งผลไปสู่อนามัยที่ดีในครอบครัว ด้านสารเสพติด มีการคิดค้นนวัตกรรม ลูกอมลดบุหรี่ ที่มีหญ้าดอกขาวเป็นส่วนผสมหลัก มีส่วนช่วยลดอัตราการสูบบุหรี่ได้ ซึ่งลูกอมลดบุหรี่ เป็นหนึ่งในนวัตกรรมย่อยของระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนของโรงเรียนระหานวิทยา นอกจากนี้ยังได้รับความอนุเคราะห์จากเจ้าหน้าที่สถานีตำรวจภูธรอำเภอบึงสามัคคี เข้ามาให้ความรู้เรื่องยาเสพติด กัญชา ใบกระท่อมแก่นักเรียน และมีการตรวจสารเสพติดในนักเรียนกลุ่มเสี่ยงอย่างสม่ำเสมอ การส่งต่อจะเป็นการส่งต่อภายใน เนื่องจากไม่มีกรณีร้ายแรง แต่ถ้าในกรณีเด็กมีปัญหา ซึ่งครูที่ปรึกษาหรือบุคคลภายในสถานศึกษาไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ โรงเรียนจะมีการส่งต่อไปยังหน่วยงานภายนอก เช่น นักเรียนที่มีปัญหาด้านยาเสพติด ส่งต่อให้กับโรงพยาบาลบึงสามัคคี อำเภอบึงสามัคคี จังหวัดกำแพงเพชร เพื่อเข้ารับการบำบัด การดำเนินการสร้างเสริมทักษะชีวิตอย่างเป็นรูปธรรม ผ่านฐานการเรียนรู้โรงเรียนปลอดขยะทั้ง 7 ฐาน ได้แก่ ฐานการเรียนรู้ปุ๋ยหมักน้ำหมักชีวภาพ ฐานการเรียนรู้การเลี้ยงไส้เดือนดิน ฐานการเรียนรู้กระถางออร์แกนิก OPP ฐานการเรียนรู้อิฐพลาสติก ฐานการเรียนรู้กระดาษสา ฐานการเรียนรู้หัวโขนกระดาษ และฐานการเรียนรู้ธนาคารขยะ เพื่อให้นักเรียนมีแนวทางในการศึกษาต่อ พัฒนาตนเองสู่อาชีพ และมีงานทำ ตลอดจนกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน เช่น กิจกรรม To be Number One กิจกรรมตลาดนัดรว กิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมนำการศึกษา กิจกรรมสวดมนต์ทุกวันศุกร์ กิจกรรมคุณหนูเด็กดี กิจกรรมการยกย่องชมเชยนักเรียนทำความดี ส่งผลให้นักเรียนที่มีปัญหาด้านพฤติกรรมไม่พึงประสงค์ลดลงจากปีที่ผ่านมา การดำเนินงานด้านการสร้างความปลอดภัยในโรงเรียนอย่างเป็นรูปธรรม มีการวิเคราะห์ความเสี่ยงภายในโรงเรียนเป็นประจำทุกปีการศึกษาในเรื่องของอาคารสถานที่ มีการจัดระเบียบความปลอดภัยในการจราจร โดยได้รับความร่วมมือจากเจ้าหน้าที่จากสถานีตำรวจภูธรอำเภอบึงสามัคคี มาช่วยจัดระเบียบการจราจรบริเวณหน้าโรงเรียนในช่วงเช้า ก่อนเข้าแถวเคารพธงชาติ และช่วงเย็นหลังเลิกเรียน จัดจุดจอดรถในบริเวณโรงเรียน ให้รถสามารถเข้าออกได้ทางเดียว เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยและความปลอดภัยแก่นักเรียน เปิดช่องทางรับฟังความคิดเห็นหรือข้อเสนอแนะด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา จากครูนักเรียน และมีการนำไปปรับปรุงแก้ไข มีห้องพยาบาลและอุปกรณ์ในการปฐมพยาบาลเบื้องต้นในสถานศึกษา มีการดำเนินงานตามมาตรการโรงเรียนปลอดภัย Safety School มีการจัดตั้งศูนย์ความปลอดภัยพร้อมแต่งตั้งเจ้าหน้าที่ในการดูแลระบบ MOE Safety Center มีการอบรมขยายผลการใช้งานตลอดจนให้ครูที่ปรึกษานำแอปพลิเคชัน MOE Safety Center ประชาสัมพันธ์ให้แก่ผู้ปกครองนักเรียน โรงเรียนระหานวิทยาจัดทำประกาศโรงเรียน เรื่องนโยบายความปลอดภัยอาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในสถานศึกษา ประจำปีพุทธศักราช 2563 เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินงานในการสร้างความปลอดภัยในสถานศึกษา การดำเนินการคุ้มครองนักเรียน การดำเนินการเพื่อนำนักเรียนที่ออกนอกระบบเข้าสู่การเรียนรู้ในระบบอย่างเป็นรูปธรรม โรงเรียนแต่งตั้งครูผู้รับผิดชอบงานกิจการนักเรียน พนักงานเจ้าหน้าที่ที่ส่งเสริมความประพฤตินักเรียนและนักศึกษา ร่วมกับผู้นำชุมชน พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจ ติดตาม เฝ้าระวัง และคุ้มครองนักเรียนทุกคนทั้งในและนอกสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในช่วงเทศกาลวันสำคัญ วันวาเลนไทน์ วันลอยกระทง วันสงกรานต์ เป็นต้น ดำเนินการจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมการคุ้มครองนักเรียน เช่น กิจกรรมตรวจสอบสารเสพติดนักเรียน กิจกรรมเข้าค่ายอบรมคุณธรรมจริยธรรม การอบรมป้องกันการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควร เป็นต้น โดยนักเรียนทุกคนในโรงเรียนเข้าร่วมกิจกรรม 3. การมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องในการดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัยของโรงเรียน ข้อมูลภาคีเครือข่ายและวิธีการสร้างภาคีเครือข่ายอย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนระหานวิทยาเห็นความสำคัญและตระหนักถึงความสำเร็จของการดำเนินงานตามระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน เน้นการบริหารแบบมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย ผู้ปกครอง ชุมชน หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ตลอดจนผู้นำชุมชน มีวิธีการสร้างและการทำงานร่วมกันกับเครือข่ายที่สนับสนุนระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยใช้วิธีการอย่างหลากหลาย เช่น การทำบันทึกข้อตกลงกับหน่วยงานต่างๆ ได้แก่ โรงพยาบาลบึงสามัคคี สถานีตำรวจภูธรอำเภอบึงสามัคคี เทศบาลตำบลระหาร การออกสัมพันธ์ชุมชน การจัดตั้งคณะกรรมการเครือข่ายผู้ปกครอง การจัดตั้งชมรมศิษย์เก่า และการใช้หลักการมีส่วนร่วมให้การสนับสนุน ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างต่อเนื่อง และจากการดำเนินงานที่ผ่านมา โรงเรียนระหานวิทยา ได้มอบของขวัญในโอกาสวันขึ้นปีใหม่เป็นประจำทุกปี เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้แก่ภาคีเครือข่าย การมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายในการส่งเสริมสนับสนุนป้องกันช่วยเหลือและคุ้มครองนักเรียนร่วมกับสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ มีการประสานความร่วมมือจากภาคีเครือข่าย ลงพื้นที่สำรวจนักเรียนที่ไม่พึงประสงค์เรียนต่อ ให้กลับเข้ามาเรียนในระบบ พาน้องกลับมาเรียน ประชุมปรึกษาหารือเกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนช่วงสถานการณ์โควิด-19 มีการสนับสนุนด้านงบประมาณจากกองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลตำบลระหาร โครงการเสริมสร้างสุขภาพ โครงการกิจกรรมพัฒนาสิ่งแวดล้อม เป็นต้น การมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายในการส่งเสริมความปลอดภัยในโรงเรียน โรงเรียนระหานวิทยาได้มีการจัดประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา ประชุมผู้ปกครอง ประชุมกรรมการเครือข่ายผู้ปกครอง เพื่อขอข้อมูลข้อเสนอแนะในการพัฒนาสถานศึกษา ช่วยประสานงาน ดูแลความปลอดภัยในสถานศึกษา และได้รับการสนับสนุนงานด้านความปลอดภัยจากหน่วยงานภาครัฐหลายแห่ง ได้แก่ สถานีตำรวจภูธรอำเภอบึงสามัคคี โรงพยาบาลบึงสามัคคี และเทศบาลตำบลระหาร 4. การส่งเสริมสนับสนุนนิเทศติดตาม และประเมินผลการดำเนินงาน ส่งผลต่อประสิทธิภาพระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในโรงเรียน มีการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีความตระหนัก มีความรู้ความเข้าใจระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการเสริมสร้างทักษะชีวิต การเสริมสร้างความปลอดภัย และการคุ้มครองนักเรียนผ่านการอบรมให้ความรู้ มีการนิเทศติดตามภายในโรงเรียน ที่เกี่ยวกับการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน เช่น การจัดการเรียนการสอนของครู การปฏิบัติงานในโรงเรียน เพื่อสะท้อนให้เห็นถึงการดูแลนักเรียนอย่างทั่วถึง และการรายงานผลการดำเนินงานเป็นระยะระยะ มีการติดตามการส่งงาน เช่น การส่งสมุดบันทึกการเข้าแถวหน้าเสาธง ส่งที่ห้องบริหารวิชาการ ส่งรายงานการเยี่ยมบ้าน รายงานการคัดกรองนักเรียน รายงานการประชุมผู้ปกครองระดับชั้นเรียน เพื่อรวบรวมรายงานผู้บังคับบัญชาและหน่วยงานต้นสังกัดต่อไป มีการประชุมวางแผนเพื่อจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี ดำเนินการตามแผนปฏิบัติการที่วางไว้ โดยคณะครูทุกคนและภาคีเครือข่ายมีส่วนร่วม เมื่อดำเนินกิจกรรมเสร็จสิ้น จะดำเนินการสรุปผลการดำเนินกิจกรรม โดยมีการประเมินความพึงพอใจ ภาพความสำเร็จ และปัญหาที่เกิดขึ้น เพื่อรายงานผู้บังคับบัญชาและหน่วยงานต้นสังกัด 5. ความสำเร็จของการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยของโรงเรียน จากการดำเนินงานในปีการศึกษา 2562 ถึงปีการศึกษา 2564 พบว่านักเรียนกลุ่มเสี่ยงกลุ่มมีปัญหามีจำนวนลดลง อัตราการไม่จบตามหลักสูตรตามเวลาที่กำหนดของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และ 6 ลดลงอย่างต่อเนื่อง ซึ่งในปีการศึกษา 2564 ไม่มีนักเรียนที่ไม่จบตามหลักสูตร เนื่องจากโรงเรียนได้ดำเนินการตามระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนในทุกระยะ อัตราการออกกลางคันของนักเรียน ตั้งแต่ปีการศึกษา 2562 ถึงปีการศึกษา 2564 ลดลงอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนระหานวิทยาส่งเสริมให้นักเรียนมีทักษะชีวิต สามารถดูแลช่วยเหลือตนเองได้ มีวินัย ซื่อสัตย์ รับผิดชอบ และมีจิตสาธารณะ รู้จักดำรงตนโดยใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผ่านกิจกรรมเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมตลาดนัดรว ซื้อได้ขายเป็น กิจกรรมแนะแนวสัญจร เพื่อเป็นแนวทางในการเลือกแผนการเรียน ให้สอดคล้องกับความสามารถ ช่วยให้สามารถวางแผนด้านการศึกษาต่อในอนาคตได้ ในปีการศึกษา 2564 นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น มีสมรรถนะสำคัญในรายวิชาพื้นฐาน 5 สาระการเรียนรู้ ระดับ 2.5 ขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ 76.30 และนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย คิดเป็นร้อยละ 75.62 มีผลการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์เป็นไปตามเกณฑ์ระดับกลุ่มดีถึงดีเยี่ยม และมีผลการประเมินกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนผ่านเกณฑ์ทุกคน นักเรียนมีความปลอดภัยในชีวิตประจำวัน ได้รับความรู้ความเข้าใจและทักษะในการหลีกเลี่ยงความไม่ปลอดภัย จากป้ายประชาสัมพันธ์ของทางโรงเรียน เกี่ยวกับมาตรการป้องกันความปลอดภัย และแนวปฏิบัติตามแผนเผชิญเหตุ โรงเรียนระหารวิทยา เกี่ยวกับการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ตามจุดต่างๆ มีการรณรงค์ให้นักเรียนสวมหมวกนิรภัยทุกครั้ง ข้ามถนนบนทางม้าลาย จำกัดความเร็วรถที่ขับในโรงเรียน และตามสถิติข้อมูลจากงานสารสนเทศโรงเรียน ปีการศึกษา 2562 ถึงปีการศึกษา 2564 นักเรียนทุกคนได้รับการปกป้อง คุ้มครองความปลอดภัยทั้งร่างกายและจิตใจ โรงเรียนระหารวิทยาได้รับการยอมรับยกย่องเชิดชูเกียรติ ในด้านการดูแลช่วยเหลือนักเรียน การเสริมสร้างทักษะชีวิต ความปลอดภัย และการคุ้มครองนักเรียน โดยได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัยดีเด่น ประจำปีการศึกษา 2564 จากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ซึ่งแสดงให้เห็นว่าโรงเรียนมีระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ที่เน้นเรื่องความปลอดภัยและการคุ้มครองนักเรียนเป็นสำคัญ และจากการพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนมาอย่างต่อเนื่อง โดยใช้คอร์สโมเดล ส่งผลให้โรงเรียนระหารวิทยา ได้รับรางวัลที่เกี่ยวข้องกับระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนดังนี้ รางวัลระดับเหรียญทอง การประกวดโรงเรียนส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ศตวรรษที่ 21 ในโครงการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ทั้งระบบ สู่การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และการเตรียมผู้เรียนให้สอดคล้องกับศตวรรษที่ 21 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากำแพงเพชร ประจำปีการศึกษา 2564 รางวัลระดับดีเด่น ระดับเงิน สถานศึกษาขนาดกลาง ที่มีคุณภาพการบริหารจัดการและดำเนินงานตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนดีเด่น ประจำปีการศึกษา 2562 และโรงเรียนระหารวิทยา ได้รับคัดเลือกจัดตั้งให้เป็นหน่วยงานดีเด่น ด้านการป้องกันปัญหายาเสพติด ประจำปี 2562 นับได้ว่า โรงเรียนระหารวิทยาดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัยในโรงเรียนอย่างเหมาะสม ดูแลกำกับติดตาม แก้ปัญหาพฤติกรรมต่างๆของนักเรียน ให้มีพฤติกรรมอันพึงประสงค์ ซึ่งเป็นการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ให้มีคุณค่า สร้างเยาวชนให้มีศักยภาพ และเป็นกำลังสำคัญในการสร้างสรรค์และพัฒนาท้องถิ่น ชุมชน สังคม และประเทศชาติ ให้มีความวัฒนาถาวรตลอดไป